สนับสนุนโดย ซี ดี ที Mega Sale สองพันยี่สิบสี่ มหกรรมลดทั้งตึก สิบถึงสิบสี่ ธันวาคม ที่ตึก ซี ดี ที ใกล้เซ็นทรัลมหาชัย
และนี่คือภาพขบวนพาเหรดของแต่ละคณะสีซึ่งประกอบไปด้วยคณะฟ้าพยับหมอก คณะชมพูพันทิพย์ คณะเขียวนนทรีคณะแดงยูงทอง และคณะม่วงศรีตรัง โดยปีนี้ทุกคณะสีได้เน้นตกแต่งขบวนแต่งกายในตรีมอารยธรรมของชาติต่างๆ เรียกได้ว่าแต่ละคณะสีทุ่มเทกันแบบสุดๆ และปิดท้ายทุกขบวนด้วยการรณรงค์ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดค่ะ จากนั้นเมื่อขบวนพาเหรดเดินเข้าสู่โรงเรียนก็ได้มีพิธีเปิดการแข่งขัน โดยมีนายพรนิวัฒน์สนั่นเอื้อ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสมุทรสาครสมุทรสงครามเป็นประธาน พร้อมด้วยดร.อนบชุ่มเพ็งพันธ์ผู้อำนวยการโรงเรียนสมุทรสาครบูรณะ คณะกรรมการสถานศึกษา แขกผู้มีเกียรติ คณะครูและนักเรียนเข้าร่วมในพิธีเปิดการแข่งขันค่ะ ซึ่งไฮไลท์ในพิธีเปิดนั้นได้มีการจำลองเหตุการณ์โจรขโมยศิลาจากนั้นได้มีแก๊งสกูปี้ดูมาช่วยและรวบรวมศิลาและนำมาประกอบใหม่ โดยให้ท่านผอ.เป็นผู้นำศิลามาปัก เพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการเปิดงานกีฬาคณะสีโรงเรียนสคนชัยพฤกษ์เกมค่ะ ต่อมานายพิพัฒน์สินธุวาปี นักกีฬาที่มีความสามารถทางด้านกีฬากอล์ฟ ซึ่งได้ทำชื่อเสียงให้กับโรงเรียน โดยการไปแข่งขันกอล์ฟรายการใหญ่ๆ และได้รับรางวัลมากมาย เป็นผู้เชิญคบเพลิงวิ่งเข้าสู่สนามผ่านประธาน เพื่อไปจุดไฟในกระถางคบเพลิงจากนั้นนางสาวสุธิตาขิบช้าง นักกีฬาเทควันโดโรงเรียนสมุทรสาครบูรณะ เป็นนักกีฬาอาวุโสนำนักกีฬากล่าวคำปฏิญาณตน และขบวนพาเหรดเดินออกจากสนามค่ะสำหรับการจัดการแข่งขันกีฬาคณะสีปีนี้ได้จัดภายใต้คำขวัญ สร้างสรรค์ความสุข ปลุกความสามัคคี เสริมสร้างมิตรอันดี กีฬาสีชัยพฤกษ์เกม ซึ่งเป็นกิจกรรมที่มุ่งส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักทำงานเป็นหมู่คณะ ฝึกให้เป็นคนที่มีความรับผิดชอบ มีระเบียบส่งเสริมปฏิบัติตามค่านิยมหลัก สิบสอง ประการ เพื่อให้เกิดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ พัฒนาศักยภาพนักเรียนให้ออกกำลังกายอย่างถูกต้อง มีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี อันจะส่งผลให้เกิดประสิทธิภาพด้านการเรียน การทำงาน สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเต็มกำลังและเกิดผลดีในที่สุด ซึ่งจะมีการแข่งขันกีฬาจำนวน สิบ ประเภท การแข่งขันกรีฑาประเภทลู่ รวมทั้งหมด ห้าสิบสี่ รายการโดยจะแข่งขันทั้งหมด สอง วันในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน จะเป็นการแข่งขันกีฬาซึ่งจัดที่โรงเรียนสมุทรสาครบูรณะ ส่วนวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน จะเป็นการแข่งขันกรีฑาและปิดการแข่งขันที่สนามมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตสมุทรสาครค่ะ